นี่คือเหตุผลว่าทำไมควรจะรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวันเว้นวัน แชร์สุขภาพกับกวางทอง สวัสดีครับ ถ้าหากคุณเป็นคนอีกคนหนึ่งที่รับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นประจำ บอกได้เลยครับว่ามันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ เราขอแนะนำอย่างน้อยให้คุณรับประทานวันเว้นวันก็ยังดีครับ มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากคุณบอกว่าไม่แล้วล่ะก็มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพคุณดังต่อไปนี้ครับ 1. ร่างกายคุณจะทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว เพราะว่าในเครื่องปรุงจะมีผงชูรสและสารปรุงแต่งมากมายครับ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพ 2. ทำร้ายระบบลำไส้ของคุณโดยตรง เพราะอาจจะทำให้ลำไส้ของคุณนั้นอักเสบและการย่อยอาหารผิดปกติครับ 3. อ้วนง่ายจนต้องประหลาดใจ ถ้าหากคุณต้องการดูแลสุขภาพและไม่อยากอ้วนก็ไม่ควรรับประทานเป็นประจำครับ 4. ร่างกายขาดสารอาหารอย่างรุนแรง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นสามารถทำให้คุณอิ่มท้องได้ครับ แต่ไม่มีสารอาหารเทียบเท่ากับอาหารปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นไว้ยามฉุกเฉินจะดีมากๆ เป็นไงบ้างครับกับข้อมูลเหล่านี้ ถ้าหากคุณชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้กับคนที่คุณรู้จักและห่วงใยด้วยนะครับ เพราะคุณเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถดูแลคนอื่นได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่กดแชร์วิดีโอคลิปของเรา ขอบคุณครับ